คราวนี้นะครับพาคุณผู้ชมไปดูวิธีการนะครับของตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีกันหน่อย เขามีการปลอมตัวนะครับเป็นไรเดอร์แล้วก็เข้าไปส่งอาหารที่คฤหาสน์หรูหลังหนึ่งนั่นเองครับคือพอกดกริ่งนี่นะครับก็เพื่อที่จะหลอกล่อให้กลุ่มจีนเทาที่อยู่ในบ้านหลังดังกล่าว มีสมาชิกอยู่ด้วยกันประมาณ ห้า คนนะครับออกมาเปิดประตู พอหนึ่งในนั้นเนี่ยออกมาเปิดประตูปุ๊บนะครับตม.ชลบุรีนะครับก็ไม่รอช้าบุกเข้าไปจู่โจมคฤหาสน์หรูหลังดังกล่าวนะครับแล้วก็รวบแก๊งจีนเทาอย่างที่บอกมี ห้า คน ซึ่งมีการตั้งฐานเว็บพนันเปิดเล่นเกมเสี่ยงโชคออนไลน์นะครับเป็นการดูดเงินชาวจีนด้วยกันเองครับ เนี่ยครับพาคุณผู้ชมไปดูปฏิบัติการในครั้งนี้กันหน่อยเนี่ยฮะอยู่ที่บริเวณหน้าประตูแล้วก็ที่เห็นเสื้อเขียวๆนะครับก็คือปลอมเป็นไรเดอร์นะครับเข้าไปกดกริ่งแล้วก็มีเนี่ยฮะกลุ่มจีนเทาออกมารับอาหารเรียกว่าก็หลงกลเจ้าหน้าที่นั่นเองครับตำรวจตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนำโดยพันตำรวจเอกณภัสกรโคสิทธิ์สุริยมณีผู้กำกับการตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดชลบุรีนำกำลังตรวจคนเข้าเมืองเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนตำรวจท่องเที่ยวกองกำกับการสองกองบังคับการตำรวจท่องเที่ยวหนึ่งพร้อมตำรวจสภ.หนองปรือสนธิกำลังกว่า สิบห้า นายนะครับนำหมายค้นศาลจังหวัดพัทยาเข้าตรวจสอบคฤหาสน์หรูแห่งนี้อยู่ภายในซอยเอกมงคลหมู่ที่สิบตำบลหนองปรืออำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีหลังจากสืบทราบมาว่ามีชาวจีนลักลอบตั้งฐานชักชวนเพื่อนร่วมชาตินั่นก็คือจีนหลอกจีนหลอกกันเองนะครับ
อืม
ชักชวนให้มาเล่นเว็บพนันออนไลน์ข้ามชาตินั่นเองครับ สำหรับปฏิบัติการในครั้งนี้เริ่มจากตำรวจแฝงตัวปลอมตัวเป็นไรเดอร์แล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หรือว่ามอเตอร์ไซค์เข้าไปส่งอาหารหลังจากนั้นก็กดกริ่งนะครับเรียกคนในบ้านให้ออกมารับจากนั้นก็มีชาวจีนออกมาเปิดประตูเจ้าหน้าที่จึงแสดงตัวเข้าตรวจสอบโดยบ้านพักหรูหลังดังกล่าวนี้สามารถจับกุมชายสี่คนและผู้หญิงอีกหนึ่งคนรวมทั้งหมดเป็นห้าคนซึ่งเป็นแก๊งจีนเทาโดยเจ้าหน้าที่ยึดของกลางเป็นคอมพิวเตอร์สามเครื่องโทรศัพท์มือถือ ยี่สิบเก้า เครื่องหนังสือเดินทางหรือพาสปอร์ตบัตรอิเล็กทรอนิกส์หรือบัตรกดเงินอีกจำนวนหนึ่งด้วยครับ จากการตรวจสอบข้อมูลภายในเครื่องคอมพิวเตอร์ก็ไปพบหลักฐานเป็นแชทการพูดคุยชักชวนให้มาร่วมเล่นเว็บพนันออนไลน์ต่างๆของประเทศจีน ก่อนหน้านี้ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะลงพื้นที่ไปตรวจสอบ ก็พบพฤติการต้องสงสัยของกลุ่มชาวจีน ห้า คนนะครับ ใช้ไฟฟ้าหลายหน่วยต่อเดือน เป็นหลักหมื่นบาทเลยทีเดียว รวมไปถึงการเก็บตัวเงียบเชียบภายในบ้านพักหลังนี้ เข้าออกจากบ้านแค่บางช่วงเวลาของวัน ส่วนใหญ่ก็จะมีไรเดอร์ที่เข้าออกมาส่งอาหาร โดยอาศัยมาแล้วประมาณเกือบปีเนี่ยฮะพฤติการของแก๊งจีนเทากลุ่มนี้เนี่ยมันเข้าข่ายแบบเป๊ะเลยทีเดียวนั่นเองครับ ทีนี้มาดูรายได้กันหน่อย สอบถามหนึ่งในชาวจีนผ่านล่าม ยอมรับนะครับว่าได้มีการเช่าบ้านพักหลังดังกล่าวกว่าหนึ่งปี โดยพฤติการเนี่ยผู้ต้องหาชาวจีนจะคอยเป็นผู้ชักชวนกลุ่มชาวจีนมาร่วมเล่นเว็บพนันต่างๆ โดยคุยแชทผ่านแอปพลิเคชัน WeChat นะฮะ ก็คนจีนนิยมใช้จะมีรายได้ต่อวันก็คือประมาณ หนึ่งหมื่น หยวน ตีเป็นเงินไทยก็กว่า ห้าหมื่น บาท ซึ่งถือว่าเป็นค่าคอมมิชชั่นจากเว็บพนันต่างๆของประเทศจีนนั่นเองครับ เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้มีการแจ้งข้อหาต่างด้าวประกอบอาชีพโดยไม่ได้รับอนุญาต ส่วนความผิดอื่นๆก็จะมีการสืบสวนขยายผลหลังจากนี้ต่อไปนั่นเองครับ
ก็เราได้รับแจ้งจากสายลับมาครับว่าบ้านหลังนี้เหมือนกับมีพฤติการน่าสงสัยนะครับก็คือมีคนจีนเข้ามาอยู่นะครับผลัดเปลี่ยนกันเข้ามาแล้วก็เหมือนกับไม่ค่อยออกจากบ้านแล้วก็พอเช็คน้ำไฟปุ๊บเนี่ยรู้สึกว่ามันผิดปกติเรื่องของการใช้ไฟเป็นหมื่นต่อเดือนอย่างเงี้ยครับมันก็ผิดสังเกตคนไม่ค่อยออกจากบ้านแล้วก็ ใช้น้ำไฟไฟเยอะนะครับเปิดแอร์ตลอดทั้งวันเนี่ยครับก็คือเหมือนกับพฤติการที่เคยจับจับกันมาครับก็เหมือนกับจะเป็นกลุ่มแก๊งคอลเซ็นเตอร์เราสงสัยแล้วก็เลยไปขอหมายหมายค้นจากศาลครับแล้วก็เข้าค้นบ้านหลังนี้
เบื้องต้นเราเจอหลักฐานอะไรบ้างครับ
ก็เบื้องต้นก็จะมี โทรศัพท์นะครับ สิบเก้ามั้ง
ยี่ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้าใช่ไหมยี่สิบเก้าเครื่องนะครับแล้วก็มีโน้ตบุ๊กนะครับอีกสาม
ยี่สิบเก้าเครื่อง เจอชาวต่างชาติกี่คนครับสัญชาติ
สาม สามตัว สัญชาติจีนห้าคนครับ
ห้าคน
ใช่ครับเป็นชายสี่หญิงหนึ่งนะครับ
แล้วเกี่ยวกับการกระทำผิดที่เขาเกี่ยวกับพวก
ดำเนินการ
เกี่ยวกับพวกอะไรครับที่ว่าที่ที่ว่าความผิด
เบื้องต้นที่ที่ตรวจพบนะครับก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการเล่นการพนันออนไลน์นะครับเป็นอ่าเหมือนกับ ทางผ่านทาง WeChat อย่างเงี้ยครับครับ
เงินหมุนเวียนนะครับพูดถึง
อ่าเขาให้การว่าประมาณสัก หนึ่งหมื่น หยวนหรือประมาณ ห้าหมื่น บาทต่อวัน
ต่อวัน
ครับ
ลูกค้ามีเยอะกว่าพูดถึงที่เราเห็น
ลูกค้าที่เห็นก็
ที่เรา คร่าวๆที่ตรวจสอบเบื้องต้น
ก็น่าจะเป็นหลักร้อยได้อยู่นะครับหลักร้อยได้อยู่ครับ ประมาณนี้
แล้วเขาได้ส่วนแบ่งไงครับส่วนแบ่งที่เขาจะได้
เขาบอกว่าเขาได้ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับจาก
จากเงินที่รายได้
จากเงินที่ลูกค้าเขาเล่น
ลูกเล่นจากรายได้ที่
ครับ รายได้ใช่
กลุ่มแก๊งนี้จะดำเนินการยังไงต่อไปคะ
ก็เดี๋ยวก็ เบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเอาไปตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องของวีซ่าก่อนแล้วก็เขาก็มีความผิดเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานอยู่แล้วครับในประเทศไทยนะครับ
อันนี้เขาเขามาอยู่เช่าหลังนี้นานยังครับผม
เบื้องต้นที่ถามประมาณหกเดือนนะครับแต่ว่าเขาบอกว่าเขามีพฤติการที่ทำเกี่ยวกับเว็บพนันเกี่ยวกับการพนันออนไลน์เนี่ยประมาณสองเดือน
สองเดือน
นะครับที่เขาให้การเบื้องต้น